สวัสดีตอนเช้านะครับ เพื่อนๆชาวเกษตรผสมผสานทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงกฎการจัดการพื้นที่ สามสิบ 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 สิบ นะครับ ซึ่งกฎการจัดการพื้นที่นี้ได้มาจากทฤษฎีของโคกหนองนานะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่การโดยเรามีที่ดินอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นน้ำ ส่วนที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโคกนะครับ สาม และก็ส่วนที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นนา ส่วนสุดท้ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ มาดูตัวอย่างพื้นที่สวนของเรานะครับ โดยเรามีพื้นที่ทั้งหมด สี่ ไร่นะครับ เราคิดออกมาคร่าวๆก็คือที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวเลขกลมๆครับ ประมาณ หนึ่ง ไร่นะครับ นี่ครับ เราก็จัดการเป็นสระน้ำนะครับ หนึ่ง ไร่ โดยสระน้ำเราก็ทำเป็นสะดือน้ำด้วยนะครับ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองนะครับ ก็คือโคกสำหรับไว้ปลูกพืชนะครับ ซึ่งก็จะประมาณ หนึ่ง ไร่นะครับ ก็จะส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นคันล้อมนะครับ นะครับ ที่เราใช้ปลูกพืชต่างๆส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สาม จะเป็นนานะครับ โดยมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่ง ไร่นะครับ โดยนาของเรานี่จะเป็นนาน้ำลึกนะครับ ในหน้าน้ำ น้ำจะสูงกว่าเอวนะครับ เคยลงไปทดสอบแล้วครับ เมื่อปีที่แล้ว และ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ ก็คือที่อยู่อาศัยนะครับ โดยพื้นที่ที่เราสร้างบ้านนี่จะมีประมาณ สอง งานนะครับจากหลักการจัดการพื้นที่ทั้งหมดที่เราได้กล่าวไปนะครับ ตอนนี้ก็คือผมได้มาใช้ชีวิตจริงๆ อยู่บนพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เดือนนี้ก็เข้าไปเดือนที่สี่แล้ว ก็ ก็ถือว่าพื้นที่ที่เราจัดสรรมาคือใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ที่เรามาลองใช้ชีวิตจริงๆ ก็คืออยู่ได้จริงๆ แล้วก็ทำงานได้จริงๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับไม่ว่าเราจะจัดการพื้นที่ยังไง คนที่จะมาอยู่หรือว่าเจ้าของที่ต้องเป็นคนออกแบบนะครับ เพราะว่ามันจะหมายถึงการใช้ชีวิตในอนาคตของเรานะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่วางแผนที่จะมาสร้างบ้านสวนเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือว่าวัยหลังเกษียณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ